สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หันหน้าพระไปทางทิศไหน ชีวิตจะดีดั่งใจท่านผู้ฟังครับ พระในบ้านเป็นอีกเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ กับพวกเราชาวพุทธมาช้านาน ฉะนั้นการตั้งหิ้งพระ หากตั้งให้ถูกทิศถูกทาง ก็เชื่อว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จรวยรุ่ง หรือมีชีวิตที่ดีได้ วันนี้ใครที่เพิ่งขึ้นหรือย้ายเข้าบ้านใหม่ หรือคอนโดใหม่ ใครที่ถือโอกาสในปีใหม่ไทย จัดมุมบ้านหรือห้องใหม่ รวมถึงใครที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน และต้องการสร้างบรรยากาศ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั้น ที่กำลังหากันอยู่ว่า จะหันหน้าพระในบ้านไปทางทิศไหนดี หรือการตั้งหิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหน วันนี้ทางช่องของดีอีสานบาย Kruchok ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ผมมีทิศทางในการหันพระ ควรหันไปทางทิศไหนดี เพื่อจะให้จัดวางอย่างเหมาะสมกับความต้องการมาบอกท่านผู้ฟังครับ ขั้นแรกเลยที่จะต้องทำก็คือต้องรู้ทิศก่อนนะครับว่าตรงไหนคือทิศอะไรบ้าง หากไม่รู้ก็ให้หาเข็มทิศมาใช้ หรือโหลดแอป ในเรื่องของเข็มทิศในมือถือ รวมถึงสังเกตเอาก็ได้ครับว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน ทางนั้นก็คือทิศตะวันออก และหากพระอาทิตย์ตกทางไหนฝั่งนั้นก็เป็นทิศตะวันตกนั่นเอง เมื่อรู้ทิศกันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าหิ้งพระนั้น หันหน้าพระไปทางทิศไหนดี เหมาะกับเราที่สุดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ตั้งพระหันหน้าทางทิศเหนือ การที่เราตั้งพระหันหน้าไปทางทิศเหนือนี้ จะส่งผลให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง จากการทำงานที่เกิดความขยันหมั่นเพียร แต่ถ้าจะหวังรายได้จากการเสี่ยงโชคลาภก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ถือว่าเป็นทิศที่ดีปานกลาง มีความสุข ความเจริญที่เกิดจากตัวเองทำขึ้นมา ถ้าตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือท่านว่า ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี้จะทำให้หน้าที่การงาน หรือการเรียนเจริญก้าวหน้ามากๆรวมถึงมีโชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสายเลยทีเดียว การตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก การที่เราตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี้ ท่านถือว่าเป็นทิศแห่งราชาในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน การเรียน การแข่งขัน เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยเกื้อหนุนให้เจ้าบ้าน และคนที่อยู่ในบ้านประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า และปราศจากอุปสรรค ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี้ เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งแม้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการเริ่มต้น และทำทุกอย่างด้วยตนเองเป็นหลัก แต่ปลายทางก็จะร่ำรวย หรือมีความสำเร็จได้ด้วยดี ถ้าตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศใต้ ทิศใต้นี้ต้องบอกว่าเป็นทิศที่จะทำให้เจ้าของบ้าน และก็คนที่อยู่ในบ้านต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง แต่ก็จะก้าวหน้าและก็มั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไป ใครที่ทำอาชีพข้าราชการถือว่าเหมาะสม ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้เขาว่าเป็นทิศของคนที่รักครอบครัว และต้องการให้คนในครอบครัวอยู่สบาย ซึ่งหมายถึงคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอ จะทำอะไรตนเองอาจจะต้องเหนื่อย เพื่อให้คนอื่นมีความสุข ถ้าตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตก นี่บ้านไหนก็ตามครับ ถ้าหากหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ต้องบอกเลยว่าถ้าหันพระไปทางทิศนี้ จะทำให้เราต้องพบเจอกับอุปสรรค และ เหนื่อยอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นหากจำเป็นจะต้องหันหน้าพระไปทางทิศนี้จริงๆ ก็ขอให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์ และก็ถวายน้ำเปล่าอยู่เสมอครับ ซึ่งจะช่วยคลี่คลายอุปสรรคที่เจอได้ ตั้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนี้เป็นทิศที่ไม่แนะนำให้หันหน้าพระไป เพราะจะทำให้ต้องเจอกับอุปสรรค ต้องเหนื่อยมาก โดยที่ไม่มีคนช่วยเหลือ ฉะนั้นถ้าหันไปทางทิศนี้ เราจะต้องใช้ความอดทน และพยายามอย่างมาก จึงจะประสบความสำเร็จได้ ทิศเหล่านี้คือแนวทางให้ลองไปจัดวางดู หวังว่าจะช่วยเป็นแนวทางได้ว่าการหันหน้าพระไปทางทิศไหนดี หรือเป็นการหิ้งพระควรหันหน้าไปทางไหนดี เพื่อเพิ่มความสบายใจ และก็เสริมกำลังใจให้กับชีวิตของเรา แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ พระในบ้านที่สำคัญที่สุดอย่างพ่อแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่เราควรเคารพ กตัญญู และปฏิบัติต่อท่าน เพื่อความเจริญก้าวหน้าทั้งทางกายและก็จิตใจ ส่วนใครที่มั่นใจว่าเราตั้งหิ้งพระเหมาะสม หรือเราไม่รู้ว่าหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศไหนดี สามารถ มารับฟังคลิปนี้ แล้วก็ปรับแก้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คณาจารย์หลายคน ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ในเรื่องของหลักฮวงจุ้ย ได้กล่าวถึงการหันหน้าหิ้งพระ ควรที่จะหันหน้าไปทางทิศไหนดี มีไม่กี่ทิศครับ ที่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้ว่า หิ้งพระ ตามความคติความเชื่อของคนโบราณ หิ้งพระหรือองค์พระ ต้องหันไปทางทิศตะวันออก และก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ทิศเหนือ สามทิศเท่านั้น ส่วนทิศอื่นหันไปแล้วท่านว่าไม่เป็นมงคล จากความเชื่อนี้นะครับสันนิษฐานได้ว่าชื่อของทิศ ที่มีคำว่าใต้กับตก ปนอยู่ในคำว่าทิศ จะฟังดูแล้วไม่เป็นมงคล จึงไม่หันหน้าพระไปยังทิศที่ว่านี้ ส่วนข้อมูลจากพุทธประวัติ ในช่วงที่พระพุทธเจ้ากำลังจะตรัสรู้ ได้ประทับอยู่ใต้ต้นโพ ในอริยบทนั่งขัดสมาธิ โดยหันพระพักตร์ไปยังทิศตะวันออก ติดกับแม่น้ำเนรัญชรา หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็ยังคงประทับที่เดิมอีกหนึ่งสัปดาห์ ในสัปดาห์ที่สองพระพุทธเจ้าทรงอิริยาบถยืนสงบนิ่ง ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เยื้องจากบัลลังก์ที่ประทับตอนนั่งเล็กน้อย สถานที่นี้เชื่อว่าอนิมิสเจดีย์พระพุทธองค์ทรงพิจารณาธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง จนครบเจ็ดสัปดาห์ ก่อนที่จะเสด็จไปเพื่อโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ จากข้อมูลดังกล่าวข้างต้น สันนิษฐานว่า คนสมัยก่อนอ้างอิงทิศทางในพุทธประวัติด้วยเช่นกันนั่นก็คือ ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยลืมให้ความสำคัญกับคำว่าติดกับแม่น้ำเนรัญชรา นั่นหมายความว่าพระพุทธเจ้าหันพระพักตร์ไปทางแม่น้ำ และมีวัดจำนวนไม่น้อยที่มีพระประธาน หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันตก ซึ่งเบื้องหน้าก็คือแม่น้ำ ซึ่งเป็นเส้นทาง คมนาคมหรือใช้สัญจรในสมัยก่อนนั่นเอง บางวัดถ้าไม่ติดแม่น้ำก็หันหน้าพระประธานเข้าหาถนน มาถึงตรงนี้เรื่องทิศ นะครับในการจัดหิ้งพระคงจะชัดเจนขึ้นแล้ว ซึ่งสอดคล้องกับตำแหน่งที่ตั้งหิ้งพระ ซึ่งต้องหันพระพักตร์มายังทางที่ใช้สัญจรนั้นก็คือ ประตูทางเข้าออกนั่นเอง สิ่งที่หลายคนสงสัย ว่าการจัดหิ้งพระ บางบ้านครับเข้าไปแล้ว พระพุทธรูปหันหลังให้ผู้บูชา เพราะอะไร เพราะไปติดอยู่กับเรื่องของทิศ แต่ทางที่จริงแล้วนะครับท่านไม่ได้ปฏิเสธว่า ถ้าเราไม่จัดหิ้งบูชาพระไปสามทิศนี้ ก็คือ ทิศตะวันออก และก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทิศเหนือ ถ้าเราหาทิศทั้งสามนี้ไม่ได้ ก็ให้จัดหิ้งพระ หันหน้าเข้าสู่ทางสัญจร นั่นก็คือประตูทางเข้าออกนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องไขข้อสงสัย หันพระไปทิศไหน จึงจะมีโชคมีชัย ตามคติความเชื่อของคนโบราณ สำหรับวันนี้ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ